ITR CHANNEL.
สวัสดีค่ะ เปียกนะคะ
สวัสดีครับตุ่นครับ
วันนี้นะคะทางเรา BD พาตะลุยก็จะพามาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมโครงการอีกโครงการหนึ่งของบริษัทอินฟิลิตของเรานะคะ ที่นี่คือโครงการอะไรนะคะตุ่น
อู่ตะเภา International Aviation ครับผม
ค่ะโครงการนี้ก็จะเป็นส่วนของออฟฟิศสำนักงานนะคะ ที่ของโดยบริษัทอินทริตของเรานะคะ ได้รับงานมอบหมายที่สร้างอาคารแล้วก็พร้อมตกแต่งสำนักงานทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ไปครับ ทางบริษัทอินทิของเราได้รับมอบหมายในการทำโครงการนี้มีอะไรบ้างครับพี่เปียก
ก็โครงการนี้นะคะจะเป็นในส่วนของออฟฟิศสำนักงานบริษัทอู่ตะเภา International Aviation นะคะ โครงการนี้ก็จะเป็นอาคาร 3 ชั้นนะคะ ชั้นล่างที่เราเห็นอยู่บริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของโถงต้อนรับล็อบบี้นะคะ บริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นแท่นใหญ่ๆซึ่งทางลูกค้าเองเขาก็จะมาวางจัดวาง prop ที่เป็นโมเดลของโครงการที่อู่ตะเภาค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นส่วนของชั้น 2 หรือชั้นลอยของโครงการนะคะ ด้านในที่เราจะเข้าไปดูต่อไปนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องประชุมค่ะ
ห้องประชุมของชั้นนี้มีทั้งหมดกี่ห้องครับพี่
1 ห้องใหญ่กับ1ห้องย่อยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องใหญ่กันก่อนดีกว่า อย่างที่เรียนไปตอนเบื้องต้นนะคะ ก็คือของเราเนี่ยเรารวมงานออกแบบด้วย โครงการนี้เราเป็น turnkey นะคะ ก็คือทั้งออกแบบก่อสร้างแล้วก็ตกแต่งด้วยค่ะ ภายในนี้ก็คือเราทำ finishing ทั้งหมดเลย ในส่วนของรวมถึงงานระบบด้วย โครงการนี้เนี่ยเดิมเนี่ยเป็นอาคาร พาณิชย์เก่า ทางลูกค้าก็มีพื้นที่เป็นที่เป็นอาคารพาณิชย์ แล้วก็ต้องการให้เราเนี่ยเข้ามาทำงานก่อรื้อถอนแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่แล้วก็ก่อสร้างเป็นอาคารนี้ขึ้นมาค่ะ
ก็คือ interior ของเราเราไม่ใช่แค่รับเหมาตกแต่งภายในอย่างเดียวเราก็สามารถทำได้ครบวงจรเลยตั้งแต่งานรื้อถอนก่อสร้าง ก็คือเป็นงานลักษณะ turnkey
ใช่ค่ะ ก็คือเราครอบคลุมครบวงจรทั้งหมดนะคะ นอกจากห้องประชุมใหญ่ที่ในโครงการนี้มีแล้วนะคะ เรายังมีห้องประชุมย่อยซึ่งอยู่ข้างๆด้วย ซึ่งปกติเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีทำห้องประชุมย่อยสำหรับเวลาลูกค้าต้องการใช้เป็นลักษณะ breakout room นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องประชุมย่อยนะคะสำหรับเวลาลูกค้าใช้ทำงานฟังก์ชันต่างๆ ประมาณ 10 ที่นั่ง ซึ่งด้านข้างเราก็จะทำเป็นปลูกเป็นกระจกนะคะ เพื่อ แทนไวท์บอร์ดเพื่อให้เข้ากับสไตล์แล้วก็ ดีไซน์คอนเซ็ปต์ของเขานะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ลูกค้าก็จะใช้เป็นการเขียนงานอะไรได้ทั้งหมดเลย
แล้วนอกจากห้องประชุมชั้น2แล้วเราจะมีทำชั้น3เราทำอะไรบ้างครับพี่
ในส่วนของชั้น 3 นะคะ ก็จะเป็นส่วนของออฟฟิศสำนักงานของลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมกันนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นส่วนของชั้น 3 นะคะ ซึ่งเป็นส่วนของออฟฟิศสำนักงาน
ก็จะเป็นโต๊ะเรียงแล้วก็มีเป็นห้องย่อยๆใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ ก็จะมีในส่วนของห้องย่อยแยกออกไปนะคะ แล้วก็จะมีห้องประชุมสำหรับสำนักงานอีก 2 ห้องด้านหลังนะคะ ค่ะ วันนี้ทาง Interit เราก็พามาชมภาพรวมของโครงการ UTA แล้วนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ช่องทางการติดตามนะครับก็มี ITR CHANNEL นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ